มาลงมาเดี๋ยวพาให้ นะพาให้ลงนี้นะ
บิดผ้า
เออมีดผ่า
เออเอามีดผ่า
บิดผ้า
ดูสิดูสิ
นี่
ดูดิดูสิลูก
กันเจ้า
มือเดี๋ยวมือจับเดี๋ยวมือกินฝรั่งแล้วเปื้อน
ฉันเจ้าแล้วไปเรื่อยแล้ว
กินฟัง
กินฝรั่ง กินฝรั่งอะไรเป็นฝรั่งเศสบ้างนะ ฮะ
กันเจ้า
เออฉันเจ้า
เดี๋ยวมือเปื้อนลูก
อ้าวกินไหม
เท้าเราเปื้อนเปื้อนอ่ะเอาที่ตาต้อมดิ
ฝรั่งเศสไหม
ผ้า
อ้ามโอ้โหน่ากินจังเลย
กินไหมเดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อน
บิดลูก
เอาไม่ออก
เออเม็ดออกเดี๋ยวนะ
นั่งรอนั่งรออย่างงี้นั่งรออย่างงี้
นั่งรอก่อนเดี๋ยว
นั่งรอกอดอกไว้ เออนั่งรอ
เออ
นั่งรอนะกอดอกไว้เออกอดอกงี้เออรอนะ
เอออ่ะเป็นทหารเลย เป็นทหารเลยล่ะ กินฝรั่ง กินฝรั่งอร่อยไหม
กอด
ฮะ เปิดแล้วอ่ะ ต้องดูนี้ดูตรงนี้ เอาให้คุณผู้ชมดูด้วย กินฝรั่ง ฮะ ภาษาอะไรวะกินฝรั่งนะ ชิมหน่อยสิ <laughs>
รีบกลืนรีบกลืนก็ติดคอ
กินฝรั่ง แตงโม ไม่เคยทำให้ผิดหวังใครชิมไหม
ไหนลองชิมหน่อย
ใช่ หวานจริง แย่งฮีโร่กินครับ
อืมหวานอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
แล้วก็ค่อนข้างกรอบไม่แข็ง
พูดฝรั่งได้แล้วนะฝรั่ง
ฝรั่งเหรอ
กินอะไรนะฮีโร่
ปึ้ง
นะกินอะไรนะ อันนี้เรียกอะไร
ลังนึ่ง
ฝรั่ง ฝรั่งเรียกดิ
ฟังปะปะ
ฝรั่ง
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 นะภาษาฝรั่งเศสเลย แตงโมนี่ยัง กินเมื่อไหร่ก็อร่อยวะ
เดี๋ยวมาม่าแกะ เอาแกะไส้
แม่
อ่ะ
แม่อย่า
เอาไส้ออกให้ฮีโร่
ยังต้องเอาถอน
มัน
ฮะ กินฝรั่ง
ตรงใกล้ๆเม็ดอ่ะ มันหวานมากอะตรงผนังเม็ดเลยตรงนั้น
อืม
มาม่า
ครับมาม่าแกะให้อยู่
กิน
บัง
ครับ ฮีโร่ครับผม
กิน กิน
กิน กิน
กินฝรั่งอ่ะ อร่อย
อืม อืม
ความแดง
โอ้ยคำเล็กๆลูกเดี๋ยวติดคอ
ใช่ไหม เม็ดหวานใช่ไหม อ้าวแล้วหันไปทำไมตรงนู้นนะไม่มีคนดูนะ
ฮีโร่ FC อยู่ทางนี้ลูก
ปล่อยครับ แล้วแต่เขาเลย เป็นอะไร มันเป็นยังไง ฮีโร่กับฝรั่งของเขา พูดฝรั่งใหม่เลยนะชอบว่ะ
บัง
ครับ เนี่ยนะเรียกได้ทุกคน เรียกพี่ต้อมเป็นนะเบิ้งนะเบิ้มอยู่ตลอดเนี่ย
อ่ะ มามีอีกนะเอาอีกไหม ครับก่อน กินครับก่อน
ครับ
ครับ
เคี้ยวละเอียดละเอียดนะลูก
ไม่เอานี้เหรอ หรือใหญ่ไป
กินช้าๆเคี้ยว
เรื่องนี้มันใหญ่ไป
ฮีโร่นี่เอาอันนี้ไหม
อันนี้ปะ เอาปะ
เอาไหมอันเนี้ย
ครับ
ครับ
อร่อยปะ ลองลูกใหญ่มา มันลายไปหน่อยนะ ถ้าปอกน่าจะเนี่ย นี่ยังเขียวอยู่เลย ฝรั่ง
ยันเจ้า
ฉันเจ้า พอจิมป่ะ
ไปให้เลยนี่นะ
โดนเพี้ยไฟไถมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ดันดาดาดาคิง
แต่ก็ยังอร่อย
อันนี้คือโดนเพียเหรอ
เพี้ยไฟตอนตั้งแต่ลูกเล็กๆอ่ะมันจะเป็นรอย มันมาไถกินน้ำเลี้ยง
เนื้อมันก็เลยตายอย่างเงี้ยหรอ
เนี่ยคือตอนเล็กๆก็มันจะแบบ เห็นแค่เป็นเส้นๆหน่อยแต่ยิ่งลูกใหญ่มันก็ยิ่งบานขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโดนเพี้ยไฟ ช่วงหน้าแล้งเพี้ยไฟระบาดเยอะเพราะ เพี้ยไฟมันชอบแห้งๆจริงๆกำจัดง่ายนะแค่ ฉีดน้ำเลยนี่นะ
จะถามว่าลูกเมื่อกี้หมดไปแล้วเหรอหันมาอีกทีอ้าว
นู่น อยู่นู่นไง อยู่กับหลานชายเทวดา อร่อยไหม กิโลอร่อยปะ จริงๆไอ้ลูกลายๆเงี้ยนะ ไปสับขายใส่กล่องอะ ขายดีนะบางคนเขาก็แบบ
บัน
พร้อมกินตามที่เที่ยวแล้ว
บัน บัน
ถ้าได้รสชาติเงี้ยมันไปยังไงก็ได้นะ
อืม ยกซ้ายยกขวา มาไปไหนอะมาไม่ชิมเหรอ
มาทำงานอยู่
ลอง ลูกนี้นะ ดูสี ให้ดูสีนะ แตงโมเนี่ยใช้ได้ นะ แดงงั้น นะ
ต่อย
ลูกฮีโร่อร่อยกว่า <laughs> ฮีโร่แม่งเลือกเป็น
อืม ลูกที่ฮีโร่วันอะอร่อยสุด
อืม
เพราะหวานลงไม่ค่อยติดเปรี้ยว
มันเหมือนจะสุกเลย อร่อยไหมยำมี่ไหม ยำมี่ไหมฮะ ร้องเพลงอะไรอ่ะ ร้องเพลงอะไรอยู่ ลูกไปไหน
เดี๋ยวร่น
เก็บนี่กันเดี๋ยว
เดี๋ยวร่นเดี๋ยวร่น
ลงแล้วเหรอ จะลงแล้วเหรอ ฮะจะลงแล้วเหรอสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนเร็ว สวัสดีครับ FC ก่อน
ครับ
ครับไปแล้วนะครับ bye ด้วย
บาย
bye กินฝรั่งโชว์หนึ่งคำ เคี้ยวฝรั่งโชว์หนึ่งคำนะสั่งได้ ทุกขั้นทุกตอนเป็นไงล่ะ เป็นดาราประจำช่องแล้ว
มามา
อ่ะ bye ที่
บายบายส่งจุ๊บด้วย
bye ส่งจุ๊บด้วย bye bye FC พูดด้วย bye FC ด้วย bye FC ด้วย <laughs> ไปแล้ว